ทองคำนั้นเป็นอีกหนึ่งแร่มีค่าที่ถูกนำไปทำเป็นสินค้าหรูต่างๆมากมายและในบรรดาสินค้าเหล่านั้นก็ย่อมมีของแปลกอยู่มากมายเช่นเดียวกันและในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับ 10 ของแปลกที่ทำมาจากทองคำที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 สายหูฟัง หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าโลกของการเล่นหูฟังนั้นเป็นอะไรที่ลึกซึ้งซึ่งนอกจากหูฟังแต่ละยี่ห้อจะให้เสียงที่แตกต่างกันแล้วหูฟังแต่ละรุ่นก็มีความเหมาะสมกับเพลงที่แตกต่างกันด้วยอีกทั้งสายและอุปกรณ์ต่างๆต่างก็มีผลต่อเสียงเช่นเดียวกันซึ่งนำไปสู่การอัปเกรดสายหูฟังและสายเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆด้วยวัสดุที่มีคุณภาพดีกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นทองแดงหรือเงินและแน่นอนว่ามันย่อมมีสายที่ทำมาจากทองคำเช่นเดียวกันโดยสายที่ว่านี้ถูกผลิตโดยบริษัทดังแห่งหนึ่งในอิตาลีมันคืองานแฮนด์เมดที่ทำด้วยทองคำ 24K ซึ่งนอกจากความหรูหราที่จัดเต็มแล้วในส่วนของราคานั้นก็จัดเต็มเช่นเดียวกันโดยมันมีราคาอยู่ที่ 72,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 2,258,000 บาท อันดับที่ 9 ไม้เทนนิส เทนนิสเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่ได้รับความนิยมทั่วโลกจนทำให้ทางบริษัทโกจินี่ไม่พลาดที่จะทำไม้เทนนิสเคลือบทองคำ 24K ขึ้นมาแต่ไม่ใช่เพียงแค่เฟรมของไม้เทนนิสเท่านั้นแต่รวมไปถึงสายเอ็นก็เคลือบทอง 24K เช่นเดียวกันพวกเขาทำมันออกมาเพียง 99 อันสนนราคาอยู่ที่ 1,500 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 47,000 บาทเท่านั้นและนอกจากนี้ทางบริษัทโกจีนี่ยังมีชื่อเสียงในการดัดแปลงสินค้าต่างๆให้ออกมาเป็นเวอร์ชั่นของทองคำไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนนาฬิกาหรือแม้แต่จักรยานเป็นต้น อันดับที่ 8 Contact Lens อย่างที่เราทราบกันดีว่าคอนแทคเลนส์นั้นมีมากมายหลายสีและมีหลายแบบให้เราได้เลือกสรรและแน่นอนว่าก็ต้องมีการทำคอนแทคเลนส์เวอร์ชั่นทองคำออกมาเช่นเดียวกันโดยมันเป็นผลงานการสร้างสรรค์ของจักษุแพทย์ชาวอินเดียซึ่งจุดเริ่มต้นของไอเดียนี้เกิดจากการที่เขาเห็นภรรยาของตัวเองตกแต่งฟันด้วยเพชรเขาจึงได้เกิดแนวความคิดที่ว่าทำไมเราไม่เอาเพชรนี้มาใส่ที่ดวงตาบ้างจนได้ออกมาเป็นคอนแทคเลนส์ที่หรูหราแต่ถ้าว่าใส่แค่เพชรอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอมันต้องมีการใส่ทองคำ 24K ลงไปด้วยโดยที่ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาคอนแทคเลนส์ในรูปแบบใดจะใส่เพชรด้วยก็ได้หรือจะเอาแบบที่มีแต่ทองคำ 24K อย่างเดียวก็ได้ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้จะมีการผลิตออกมาเพียงแค่ 3,996 คู่เท่านั้นและมันก็มีราคาตั้งแต่ 11,000 เหรียญสหรัฐไปจนถึง 15,000 เหรียญสหรัฐกันเลยทีเดียว อันดับที่ 7 ลูกสเตปเปิล ในปี 2009 มีบริษัทหนึ่งจากประเทศเนเธอร์แลนด์ได้ผลิตลูกสเตปเปิลที่ทำมาจากทองออกมาวางจำหน่ายมันทำมาจากทองคำ 14K หรือทอง 58.3% โดยที่ใน 1 กล่องนั้นจะมีลูกสเตปเปิลอยู่ 1 แผงและใน 1 แผงก็จะมีอยู่ 24 ลูกวางจำหน่ายในราคาชุดละ 210 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 6,630 บาทและแม้ว่ามันจะไม่ใช่ทองเปอร์เซ็นต์สูงเหมือนอย่างในข้ออื่นแต่มันก็นับว่าเป็นสิ่งที่หรูหราอยู่ดี อันดับที่ 6 ทิชชู่ หลายคนอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับชักโครกทองคำจากคลิปอื่นของเรามาบ้างแล้ว แต่ถ้านั่นยังแปลกไม่พอ ในข้อนี้เราขอนำเสนอทิชชู่ทองคำที่เป็นผลงานการสร้างสรรค์ของบริษัท Toilet Paper Man ที่เป็นผู้ผลิตสินค้าจำพวกข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้าน โดยเจ้าทิชชู่ทองคำนี้มันทำขึ้นมาจากทอง 22K หรือทอง 95% ซึ่งถ้าหากใครมีชักโครกทองคำมาไว้ในครอบครอง ทิชชู่ทองคำนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เติมเต็มให้การปลดทุกข์ของคุณนั้นสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น และมันก็มีราคาอยู่ที่ 1,376,900 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 43 ล้าน4แสนบาท อันดับที่ 5 อุจจาระทองคำ ยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องของการปลดทุกข์ และในข้อนี้มันคือแคปซูลที่เมื่อคุณกินเข้าไปแล้ว มันจะทำให้อุจจาระที่คุณถ่ายออกมาเป็นสีทอง โดยมันเป็นผลงานของนักออกแบบที่มีชื่อว่าโทไบแอสวองและเคนคอตนีย์ซึ่งภายในแคปซูลแต่ละอันมันอัดแน่นไปด้วยทองคำ 24K มีราคาอยู่ที่ 425 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 13,400 บาทโดยที่แนวความคิดของผลงานชิ้นนี้มันคือศิลปะการสร้างสรรค์ในส่วนของความต้องการที่เกินความจำเป็น และพวกเขาต้องการให้มันเป็นของขวัญสุดวิเศษสำหรับคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ในครอบครอง หรือคนที่ร่ำรวยสุดๆนั่นเอง แต่ถึงอย่างนั้นคนที่ซื้อมันไปส่วนใหญ่ก็ซื้อเพื่อสะสม และคงมีไม่มากนักที่จะลองใช้งานมันจริงๆ อันดับที่ 4 เครื่องถ่ายเอกสาร หลายคนอาจจะไม่คาดคิดว่าขนาดเครื่องถ่ายเอกสารยังมีเวอร์ชั่นที่เป็นทองคำ โดยมันเป็นผลงานการสร้างสรรค์ของบริษัทโยกิพล็อกเตอร์ที่เอาเครื่องถ่ายเอกสารแคนนอนมาทำเป็นเวอร์ชั่นทองคำ โดยพวกเขาได้กล่าวถึงแนวความคิดของผลงานชิ้นนี้ว่าการลอกเลียนแบบนั้นเป็นอะไรที่สวยงาม และเราทุกคนล้วนมีการลอกเลียนแบบตามแบบฉบับของตัวเอง พวกเขาจึงได้สะท้อนแนวความคิดนี้ออกมาในรูปแบบของเครื่องถ่ายเอกสารทองคำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าเครื่องถ่ายเอกสารตัวนี้มันไม่สามารถใช้ถ่ายเอกสารได้จริง มันทำได้เพียงแค่เสียบปลั๊กแล้วกดปุ่มเพื่อให้แสงไฟเลื่อนไปเลื่อนมาเท่านั้นเอง อันดับที่ 3 หน้ากากอนามัย สมัยนี้ไม่ว่าเราจะไปไหนมาไหน เราต่างก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยกันทั้งนั้น ซึ่งก็มีนักธุรกิจชาวอินเดียได้สั่งทำหน้ากากอนามัยทองคำขึ้นมา ซึ่งต้องขอบอกก่อนว่าชายคนนี้เป็นคนที่มีฐานะดี เขานั้นหลงใหลในทองคำมาตั้งแต่เด็กๆ และไม่ว่าเขาจะไปไหนมาไหน ก็จะต้องสวมใส่ไอเทมที่เป็นทองคำด้วยเสมอ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอ สร้อยข้อมือ แหวน และนาฬิกาเป็นต้นจนมีอยู่มาวันหนึ่ง เขาได้เห็นวิดีโอของคนที่ใช้หน้ากากอนามัยที่ทำมาจากเงิน นั่นจึงทำให้เขาต้องการทำหน้ากากอนามัยที่เป็นเวอร์ชั่นทองคำขึ้นมาใช้ โดยมันมีน้ำหนักมากถึง 50 กรัม หรือคิดเป็นทองหนัก 3 บาทกว่าๆนั่นเอง อันดับที่ 2 ไวเบรเตอร์ มาถึงเรื่องราวของ sex toy กันบ้าง มันเป็น sex toy สำหรับคนที่ไม่ต้องการใช้เวอร์ชั่นพลาสติกธรรมดา เพราะเจ้า sex toy ที่ว่านี้มันคือไวเบรเตอร์ทองคำ 24K จากบริษัทเลโลที่มีราคาสูงถึง 15,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 473,000 บาท และนอกจากนี้ยังมีเวอร์ชั่นที่ทำมาจากเงินเช่นเดียวกัน โดยมันมีราคาอยู่ที่ 7,900 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 250,000 บาท อันดับที่ 1 โรงแรมทองคำ สำหรับข้อที่ 1 นี้มันเป็นอะไรที่โหดกว่าทุกข้อที่ผ่านมา เพราะนี่คือโรงแรมที่เคลือบด้วยทองคำ 24K ที่มีชื่อว่าโดเซฮานอยโกลเด้นเลคตั้งอยู่ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนาม โดยสิ่งที่พวกเขาเคลือบด้วยทองนั้น ไม่ใช่เพียงแค่พื้นผิวส่วนนอกของตึก แต่มันรวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์และสิ่งของต่างๆ ที่อยู่ภายในตัวโรงแรมด้วยเช่นกัน ซึ่งลูกค้าที่ต้องการเข้ามาพักที่นี่ก็จะมีค่าใช้จ่ายเริ่มต้นอยู่ที่ 250 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 7,890 บาทต่อคืน และถ้าใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวฮานอย ก็อย่าลืมแวะไปเยี่ยมชมโรงแรมนี้ดูบ้าง